ไหนเงินที่ยืมไปล่ะเมื่อไหร่จะคืนสักทีรอนานแล้วนะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวคืนไง แต่ตอนนี้มันไม่มีอ่ะ ก็คนมันไม่มีจะเอาเงินที่ไหนไปคืนฮะ
ยังไงแกก็ไม่คืนใช่ไหม
เออไม่คืนเว้ย
ได้
ได้
ก็ฉันไม่มีเงิน
เดี๋ยว เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
ก็เขายืมตังค์หนูไป10,000 บาทเขายังไม่ยอมคืนหนูหลายเดือนแล้ว
ว่าจะใส่ชุดอะไร ใส่ชุดอะไร everyday
ใช่
เฮ้ยพวกเธอทำอะไรกันอยู่ เรามีเรื่องจะขอช่วยนิดนึงอ่ะ พอดีว่าช่วงนี้อ่ะแบรนด์เนมมันออกใหม่ใช่ป่ะกระเป๋าสวยมากเลยเห็นแล้วยังในเน็ตอ่ะ
อ่ะฮะ
คือว่าเราอยากจะขอยืมเงินหน่อยได้ปะ
เท่าไหร่หรอ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่หลักหมื่นอ่ะ ได้ปะ
เออ แกมีป่ะล่ะ มีนะแต่แบบกลัวมันไม่ให้คืนอ่ะ เราก็กลัวเหมือนกัน ทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยคนละหมื่นเองพวกแกรวยจะตาย แค่คนละหมื่นเอง แค่นี้อ่ะให้ได้ป่ะกับเพื่อนอ่ะ กับเพื่อนอ่ะ คนละหมื่นอ่ะ
เอาไงดีอ่ะ
อ่ะให้ก็ได้แต่แกอ่ะต้องคืนพวกฉันด้วยนะ
เฮ้ยคืนอยู่แล้วเพื่อนกัน
เอาเลขมาเลยก็ได้
โอเคโอเค เฮ้ยได้แล้วแกขอบใจมากเว้ยเพื่อน
เอาละ
เดี๋ยวเราคืนนะ ไปแล้ว
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยมีเงินแล้วกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรู
วันนี้ครูจะให้นักเรียนนึกถึงผู้นำใครก็ได้ อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ หรือจะเป็นผู้นำด้านเรื่องต่างๆ ในชีวิตเราที่เรารู้จักก็ได้
ไหนเงินที่ยืมไปล่ะเมื่อไหร่จะคืนสักทีรอนานแล้วนะ
ก็เดี๋ยวคืนไงเดี๋ยวคืนอยู่แล้วนะ
เราอ่ะก็ต้องจำเป็นใช้เงินนะเพราะเดี๋ยวไหนค่าหอค่ากินค่าอะไรอีกอ่ะหลายค่าเหมือนกันนะ
คืนอยู่แล้วนะแต่ว่าเดือนนี้อะไม่มีให้หรอกนะ แต่ก็คืนอยู่แล้วเดือนหน้าแล้วกัน
เราเห็นแกอะไปกินของดีๆทั้งนั้นเลยนะ วันหนึ่งก็เข้าบุฟเฟ่ต์วันหนึ่งก็ช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นอะเงินนั้นอะแกเอามาคืนเราดีกว่าไหม ถ้าไม่มีแกก็เอากระเป๋าที่ซื้อไปอะไปขายแล้วเอาเงินมาคืนเราก็ได้นะ เพราะเราไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเทอมแล้ว
ใช่
ในขณะที่แกใช้ชีวิตสุขสบายอะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวคืนไง แต่ตอนนี้มันไม่มีอ่ะก็คนมันไม่มีจะเอาเงินที่ไหนไปคืนฮะ
ยังไงแกก็ไม่คืนใช่ไหม
เออไม่คืนเว้ย
ได้
ได้
ก็ฉันไม่มีเงิน
เดี๋ยว เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
ก็เขายืมตังค์หนูไป10,000 บาทเขายังไม่ยอมคืนหนูหลายเดือนแล้ว
โหติดตังเพื่อนคนละหมื่นเลยเหรอเนี่ย ครูก็เห็นว่าที่บ้านเธอมีเงินอยู่นะ เอางี้ เราอะเก็บเงินผ่อนให้เพื่อนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องมาผิดใจกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานตั้งแต่อยู่ม.1เลยเนี่ยจะมาเลิกคบกันเพราะเรื่องเงินเหรอ มันไม่คุ้มเลยนะ ทำได้ไหมผ่อนให้เพื่อนคืนไปเนี่ย
ผ่อนก็ได้ค่ะ วันละ50ได้ปะ
50เนี่ยเมื่อไหร่เพื่อนจะได้เงินคืนเพื่อนเรียนจบมหาลัยมีลูกก็ได้ไม่ได้คืนเลยมั้งนี่เอาเป็นว่าอย่างนี้เราผ่อนให้เพื่อนสักประมาณหรือว่าสัปดาห์ละ1,000ได้ไหม เออ3 เดือนก็ได้พอดีเนี่ย10,000
ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะถ้ามีจะผ่อนให้แล้วกันนะคะวันละ เป็นสัปดาห์ละ1,000แล้วกัน
โอเคพวกเรารับได้ไหมเนี่ย เออเนี่ย กูอยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยเสียเพื่อนเพราะการยืมเงินมาเยอะแล้วเราเป็นหนี้เขาก็ต้องจ่าย นะ เฮ้ยดีกันดีกันเป็นเพื่อนมาตั้งนาน โอเคกูไปละ
พวกเธอเราคืนเงินพวกเธอครบแล้วนะคนละหมื่นอะ เข้าบัญชียัง
เดี๋ยว โอเคเข้าแล้ว
ว่าแต่ขอยืมอีกได้ปะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
โหฉันล้อเล่นไปหาอะไรกินกันดีกว่าพวกเรา
โห
ก็หนูจะคืนนะคะแต่ตอนนี้หนูไม่มีจริงๆ
โห เรื่องอย่างนี้นี่เองเนี่ยครูอยากจะบอกพวกเราว่าคนเราเนี่ยเสียเพื่อนเพราะยืมเงินกันมาเยอะแล้วเฮ้ยเกล ติดหนี้เขาเนี่ยก็คืนเขาไปเท่าไหร่นะ10,000
10,000ค่ะ
จะช่วยจ่ายก็กระไรอยู่
เธออย่านอกเรื่อง
โอ้โหหมื่น
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ